สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน้อย เพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอิงครับโอ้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 งัวไม่นั่นคือแลนครับสิ งัวไม่มันครับ หาวดงๆเลย เป็นเวลาที่ ปล่อยงัวเขาคอกนะครับ นี่ คำๆแบบนี้ครับ แดดบด ลมมากครับพี่น้องโอ้ยว่าแม่นในพายุฤดูร้อนนะครับ ว่าแม่นฝนสิตกใหญ่อย่างครับ ฝนบ่ตกครับ แต่ไฟดับเงือดไหล ฝนก็บ่ตกลมมาแบบเอ้ยหอบขี้ดินเข้าบ้านสามกิโลครับ แบบคือ ตอนแรกนะฝนมันส่งสิตกแห้งนะครับก็เลยว่าเออถ่ายฝนตกก่อน มันก็สิตกมาพรมดินพุ่นนะ ที่ไหนได้ ทาแล้วทาอีกมันบ่ตก แต่ว่า ลมใหญ่มากครับ พอแต่ลมใหญ่มากมันก็หอบขี้ดินเขา เขาเฮือนนะครับวันนี้พอแต่มายื่นสีดน้ำ ยื่นสีดน้ำได้แป๊บเดียวครับ ไฟดับ โอ้จนตอนนี้ยังบ่มาอยู่ไหมเงือดไหล การไฟฟ้าแห่งบ้านน้องคู่ <coughs> นะพี่โดพี่โด พี่โดนี่มีส่วนร่วมทุกเหตุการณ์นี่ลีเนาะ ป้ายศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ถือล่มใหญ่เอาไปกินแล้ว <laughs> บอกหัวหน้าสร้างนะครับพี่น้อง บอกหัวหน้าสร้างมาเบิ่งแน่นี่ หายหน้าหายตาไปใส่ ขนาดป้ายไอ้ตอกตะปูยึดไว้อย่างดีไหมพี่น้อง ลมแห้งชนิดที่ว่าเอ้ย แล้วมาทางนี้พร้อมเด้มาทางหน้าบ้านนะครับ ถ้าแม่นฝนมากก็คือว่าเปียกหมดแหละครับทั้งในนะ สุ่มเสริมมันเปียกหมด ไปขาดเลยครับนี่ ลมพัดครับพี่น้อง ไป ยัง ขึ้น ดู ไป มา งัวเป็นงัวแม่ออกลูกนะครับ ออกลูกแล้วพอได้อีหยังโรคมันค่าอยู่ข้างในบ่หรือจังไหน มันก็เลย ไอ้บ่อ้วนนะครับ โหลดมาแล้ว ไฟไม่มีนะครับ ไม่มีไฟนะครับ มาพี่ มาพี่ มา มาพี่ บรรยากาศยามแลงครับ ย่างเหยียบแต่เสือกเจ้าของ ไป เป็นทองคำ หลังจากที่ปูเอางัวเขาคอกหมดนะครับ ก็สิเป็นคิวของทองคำนะครับ คิวสุดท้าย ให้ชมบรรยากาศยามแลงครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ยามค่ำยามแลง แดดอ่อนๆครับ ตะเวนสิตกดิน เราจะไปให้อาหารตูหลูนะครับ ค่ำนี้นะครับ ตูหลูยัง นอนอยู่หรือเปล่านะครับ สองทองเรียกอะไรอ่ะ เบิ่งสีแนนน้ำมาบ่ สีแนนน้ำมาบ่ได้เพิ่นเห็น เพิ่นแนมเห็นเหรอ โปรดโปรดยืนเอิ้นเด้ บ่มาเด้ยืนเอิ้นเด้ ยืนเอิ้นเด้พุ่น แหมมาแล้วมาแล้วมาแล้วตุดุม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  ตะเด้ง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 มาแล้ว ตะเด้ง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 มานำ เบิ่งนาเรียน ตะเด้ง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 ติ้งติ้ง นะตามมาติดๆครับทองทาน ไปไปหาตูหลูมา ตูรูวะ มาลีนอนอยู่พี่ยังสีน้ำมาห้องอีกได้ยินอีกตูรูวะ อุตส่าห์มาลีนอนอยู่ คอนโดเงียบเงียบ ยังสีน้ำมาห้องใส่หูอีกอยู่ บักหลาตูรู โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะว้าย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 เหมือนจะเจ็บตานะตัวหรูเราน่ะอ้าวอ้าวอ้าวมึงลาเจ็บตาครับ สงสัยต้องไปหายามาให้น้องหยอดตาแล้วนะครับ แบบนี้ต้องไปหาหมอนะครับ ไหน ไหนใครเจ็บตาหันหน้ามาดิ มองกล้องเหนียวเหนียวอุ้ย ดังสีชมพูอ่ะ ดังสีชมพูต้องๆเลยอ่ะ รอบที่แล้วน้องเจ็บข้างขวานะครับ ข้างข้างขวาเฮานะ ข้างซ้ายน้องนะครับ รอบนี้น้องเจ็บข้างขวาน้องนะครับ อืม รอบที่แล้วข้างซ้าย รอบนี้ข้างขวานะครับ เป็นอาการเดียวกันครับกับรอบที่แล้วนะครับ แล้วก็รอบที่แล้วก็หายเองนะครับ รอบนี้ก็น่าจะหายเองนะครับ อืมฮีเอวไปไหนวะเอวไปไหน ไม่มีพุงเอ้ยไม่มีเอวแล้ว อ่ะให้อาหารตัวหลูนะครับมักลาไปเที่ยวกลับมาคือเก่าเด้อไปเที่ยวเราต้องกลับมานอนบ้านไหนห้ามนอนทางทางอื่นหมู่บ่ขี้ข้านไปตามหา มันสีหิวเขาหิวน้ำเมื่อใดไอ้พร้อมกะให้กลับไปนอนบ้านใหญ่หมู่บ่พุ่นโกบกม่วงคอกแบ่พุ่นอ่ะเบิ่งคอนโดครับ ความสูงของคอนโดครับพุ่นนี่ครับคือความสูงครับเขาขึ้นมาให้อาหารน้องอยู่ใต้หลังคาครับ <laughs> เป็นห้องใต้หลังคานะครับ เหมือนกับไอ้ภาพยนตร์ชื่อดังนะครับ มีห้องใต้หลังคานะครับ ไปละดูบ๊ายบายบ๊ายบายไปครับ ต่อไปกับเป็นคิวของแบ่และไอ้สามทองนะครับ เป็นคิวของสามทองครับ ทองทานทองแท้และทองขาวนะครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้งมาแล้วเบิ้งเบิ้งมาแล้วเขาบอกเมื่อไงแลนมานำเอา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 ตึ้งตึ้ง <laughs> ลีลาลีลาดีขนาดเอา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 โอ้ยแลนตั้มทอไอ้เผาขยะซะเนาะพี่โดมาแล้วพี่โดมาแล้วตายตายแท้เสร็จแท้พี่โดมาแล้วเสร็จแท้พี่โดมาแล้วเสร็จแท้ เอาจัดการพี่โดเลยสองลุมหนึ่งเอา เมียนเมียน <laughs> บอดใจบอดใจสองทองบอดใจ เอาเมียนเมียนเมียนเอาเอาเอาอ่าเอาเลย เอาเลย ลุย ลุยเลยลุยพี่โดเลย เขาขอกที่กว่าสองทองวะ เรียบร้อยครับสำหรับ ทองท่านกับทองแถนะครับ บัดนี้ก็สิเป็นคิวของ น้องต่ายหรือว่า น้องทองขาวนั่นเอง น้องทองขาวพอดี ไอ้ หญ้าแห้งยังเหลือนะครับแต่ว่าหัวอาหารน้อง ก็จะให้เช้าเย็นนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ เขาบอกแล้วช้อนมาต้วงนะครับแต่ว่าเขา ใส่มือประมาณนี้นะครับ มา มามามา มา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  น้องทองขาวนะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับน้อง สามทองครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคำนี้เนาะครับเดี๋ยว มื้ออื่นมาอัปเดตกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนในพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ น้องทองขาวน้องทองขาว ไหนไหนไหนขอดูหน่อยดิ น้องทองขาวกินอะไร